คันสิไปทางไกลไทยถงให้มีพร้อมคันสิไปทางนาให้หาทิ้งบังใหญ่ ตักน้ำใส่เต็มไว้ทิ้งบังจังคอยไป ทิ้งว่าไว้บังใหญ่คือโตเฮาท่านนั้นเป็นเสบียงไทยถงให้มีพร้อมคล้อง คุณกับพี่พี่กะน้องปองดองให้หักแกนถึงยามถูกยากแค้นได้ว่านเอินซอยกัน สายสัมพันธ์ยาวแน่นสายแน่นได้หักแกนคือจังลมหักฟ้า ป่ากะหักว่างหนองบัวทองบ่ลืมบึงจึงได้ยืนยาวมันเสียงมุยมุยของสังโฆเป่าทำความดีหอดวันศีลวันพระบาปบุญได้หวนหู ปวงย่าคู่เจ้าภาวนาทุกเสาคำเป็นผู้นำทรงให้จิตได้หยดแจ่มใส ขั้นจะอยู่บ้านใต้ขอฝากหอเกลือขั้นจะอยู่ฝั่งเหนือให้ขอฝากจังหัน ขั้นจะอยู่บ้านคอยให้ขอฝากของพระเพ่นมอบถวายพระคุณเจ้านะครับอันนี้ก็บ่งบอกถึงพ่อแม่พี่น้องเฮา ตั้งจิตตั้งใจมื้อนี้ลุกแต่ดึกตื่นแต่เช้าหนึ่งข้าวเป่าไฟข้าวเม็ดหักผักเส้นหนึ่งพี่น้องได้เตรียมมานะครับเป็นเครื่องไทยทานเพื่อทำบุญทำกุศลจังนาเน้นมืดมุ่ง คนก็อาศัยด้วยน้องนุ่งสหายเกอเขาก็อาศัยเฮาจังได้เป็นเมืองบ้าน ท่ามยังอาศัยห่วยงัวคุ้ยอาศัยแอกผีตาแหกอาศัยไก่กลุ่มจังตนตุ่มจากค้อน ดอนอาศัยพงไม้นกไซอาศัยโกนคนก็อาศัยคนจังได้เป็นเมืองบ้านหมอหม้ออาศัยซองของอาศัยไม้คอนตีต้องจังคอยดังมีสาขาใหม่ใบเขียวปกห่อมันบ่ดูอาจแท้โพ้นนั่นหากเป่าแปน อันนี้ก็เปรียบเสมือนนะครับ เปรียบเสมือนทางวัดว่าอารามอ่าพระสงฆ์องค์เณร พุทธศาสนาของเฮาถ้าขาดถ้ายกถ้ายิกา ถ้าขาด พ่อแม่พี่น้องชุมชนเฮาให้การสนับสนุนนะครับในการจังหันจังเพนในการดูแลพุทธศาสนาในวันศีลวันพระ อันนี้นะครับการใส่บาตรยาท่านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทนุบำรุงพุทธศาสนาของเฮา ให้เจริญรุ่งเรืองและก็ให้เป็นสิ่งที่ได้พบเห็น ผู้ที่เพิ่นเดินทางมาเฮาก็สามารถนำมาได้การปฏิบัตินะครับในการครองตนครองคนครองเรือนของงานต่างๆสิ่งนี้นะครับก็ให้เกิดเป็นสิ่งที่ชุมชนเฮาได้อยู่เย็นเป็นสุขก็อาศัยศีลอาศัยธรรมนะครับอาศัยศีลอาศัยธรรม นะครับทางพระพุทธเจ้านะครับก็เป็นสะพานแห่งบุญพวกเฮาก็เป็นผู้แสวงบุญนะครับท่ายกท่ายิกาเป็นผู้แสวงบุญ นะครับการเดินทางของชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน หรือว่าเป็นการเดินทางอันที่ยาวนานนะครับคือจังเพิ่นว่าไว้ อันในสิ่งที่เราจะต้องเก็บกำเอาใน บุญกุศลที่เฮาได้สร้างบำเพ็ญไว้ในขณะที่ยังเป็นมนุษย์นะครับแต่หากล้มเสียหายตายเสียจากก็บ่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญ กรวดน้ำทำบุญ นะครับขั้นสิเที่ยวทางลงให้หาห่มบังหัวขั้นสิไปทางไก่ไทยทงให้มีพอ ขั้นสิไปทางหน้าให้หาทิ้งบังไงตักน้ำใส่เต็มไว้ทิ้งบังจังคอยไป ทิ้งว่าใบบังไงคือโตเฮาท่านนั้นเป็นเสบียงไทยทงให้มีพอ นะครับ
ยืนยาวมัน
สิ่งนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่บอกให้กับพ่อแม่พี่น้องเดินทางไปที่ไกลที่ใกล้เขาก็จะต้องมี
การเอื้อเฟื้อเฟื่อแผ่นะครับศาสนาถือว่าเป็น หลักแห่งการ ที่จะอาศัยในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เป็นสิริมงคล กับตนเองได้มารวมถนนสายวัฒนธรรมรวมกับคุณพ่อคุณแม่ทายกทายิกาทั้งหลายนะครับก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง บุญกุศลนี้จะนำพาเฮานะครับไปสู่ภพสู่ชาติสิ่งที่เฮาปรารถนาสิ่งที่เฮาตั้งไว้ นะครับกับเป็นหลวงพ่อนะครับเพิ่นเดินทางมา
คนก็อาศัยด้วยน้องนุ่งสหายเกิดเขาก็อาศัยเฮาจังได้เป็นเมืองบ้าน ท่ามยังอาศัยห่วยง่วกล้วยอาศัยแอกผีตาแหกอาศัยไก่กลุ่มจังโตนตุ่มจากค้อน
กลาน บุญเดือนหกบุญบั้งไฟบุญเดือนเจ็ดบุญซ้ำหะบุญเดือนแปดบุญเขาพรรษาบุญเดือนเก้า บุญเขาประดับดินบุญเดือนสิบบุญ
อ่าอย่างที่เฮา นะครับเดินทางไปที่ไกลที่ใกล้เฮาก็จะต้องมีเสบียงมีน้ำมีในเป็นสิ่งที่จะเป็นสมบัติติดตัวไป นะครับก็คือพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้มานั่งอยู่ตามริมถนนนะครับเพื่อตักบาตรยาท่านให้กับพระคุณเจ้านะครับพระคุณเจ้าก็เป็นสะพานแห่งบุญนำสิ่งที่ดีนะครับนำบุญกุศลมาบอกกล่าวเราพี่น้องให้พี่น้องเฮาได้ มี